สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ สำหรับหัวอี้ฮาว เขาก็ได้วางแผนไว้แล้วในระหว่างเดินทางกลับ จากนั้นพยักหน้าแล้วบอกว่าข้ามีเหตุผลพิเศษจริงๆ ว่าทำไมข้าถึงต้องทำเช่นนั้น ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะเข้าใจข้า ขณะที่ทั้งสองคนพูดคุยกัน พวกเขาก็มาถึงบริเวณห้องทำงานของอาจารย์แล้ว อาจารย์จากลานด้านนอกพักอยู่ในอาคารสำนักงาน ชั้นล่างเป็นตึกสำนักงาน ในขณะที่ชั้นบนเป็นบ้านพักของอาจารย์ แต่หัวอี้ห่าวและหวังตงไม่ได้ไปที่บ้านของอาจารย์โจอี้ พวกเขาทำได้เพียงเสี่ยงโชคไปที่สำนักงานเท่านั้น โชคของพวกเขาก็ไม่แย่นัก ไฟในห้องทำงานของอาจารย์โจยังคงเปิดอยู่ ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงประตูห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ หัวอี้ห่าวและหวังตงก็ได้ยินเสียงคำรามของอาจารย์โจอี้ที่ดังออกมาว่า ฟานอี เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ เด็กบ้าหัวอี้ห่าวตั้งใจทำเช่นนั้นอย่างนั้นหรือ เราทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้เขาในการฝึกฝน แต่เขากลับโกหกเราและหนีไป เขายังไม่กลับมาด้วยซ้ำ เจ้าคิดว่าเขาโกหกเราด้วยเหตุผลอะไร อย่าบอกนะว่าอาจารย์ที่ช่วยให้เขาได้รับแหวนยานไม่มีประโยชน์ต่อเขาเลย ข้าไม่คิดว่าข้าจะทำผิดพลาดจริงๆ เดิมทีข้าคิดว่าเขาเป็นนักเรียนที่ซื่อสัตย์และเต็มใจที่จะทำงานหนัก ข้าไม่คิดว่าเขาจะเป็นเด็กที่อกกตัญญูแบบนี้ นี่ทำให้ข้าโกรธจริงๆ อย่าให้ข้าเจอเขาอีกนะ หากข้าเจอข้าจะถลกหนังของเขาออกมาให้หมด เมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์โจอี้ หัวอี้ห่าวก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นตามหลักสัญชาตญาณ เขารู้สึกว่าหนังศีรษะของตัวเองเย็นชา แล้วมองไปที่หวังตงด้วยสีหน้าอ้อนวอน หวังตงก็มองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม จากนั้นทำท่าทางว่า ตอนนี้เจ้าต้องพึ่งตัวเองแล้ว ใครบอกให้เจ้าโกหกทุกคนกัน ใครขอให้เจ้ากลับมาช้า เจ้าสมควรโดนแล้ว หัวอี้ห่าวก็ค่อยขยับเข้าไปในห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ ตอนนั้นเองเสียงของฟ้านอีก็ดังขึ้นว่า เอาล่ะหยุดก่อนได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้ากังวลน้อยกว่าเจ้างั้นหรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าการหาศิษย์สืบทอดมันยากแค่ไหน อี้ห่าวมีพรสวรรค์มากกว่าเช่โถ เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าตั้งความหวังกับเขามากแค่ไหน ตอนนี้เขาหายไป ข้าเป็นห่วงเขามากกว่าเจ้าเสียอีก แต่ข้าก็รู้สึกว่าเจ้าพูดบางอย่างไม่ถูกต้อง หลังจากที่ได้พูดคุยกับเขามานาน ข้าก็เข้าใจเขาดีทีเดียว แม้ว่าเขาจะวางแผนไว้มากมาย แต่เขาก็เป็นคนใจดีและมั่นคง เขาจะไม่ทำอะไรที่ไร้เหตุผลแน่ เขาโกหกเราเพื่อที่จะไปเพียงลำพัง ข้าเชื่อว่าเขาย่อมมีเหตุผลในการทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน ตอนนี้เราทำได้เพียงรอเขากลับมาเท่านั้น ข้าเชื่อว่าเขาจะให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่พวกเรา อาจารย์โจอี้พูดอย่างไม่พอใจว่าเขามาช้าไปมันจะมีประโยชน์อะไร ต่อให้เขาจะกลับมา เขาจะไม่ถูกไล่ออกอย่างนั้นหรือ ฟานอีกกล่าวว่านั่นอาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป ตราบใดที่เขามีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล เราก็สามารถเปิดเผยความจริงที่ว่าเขาเป็นศิษย์หลักของแผนกอาวุธวิญญาณ เพื่อให้เขาอยู่ในโรงเรียนต่อไปได้ แต่การปฏิบัติต่อเขาในฐานะศิษย์หลักของแผนกวิญญาณยุทธของเจ้าก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เขาจะถูกปลดปล่อยออกจากสิทธิพิเศษที่เขาได้รับ หากเขาไม่สามารถแสดงผลลัพธ์ที่น่าทึ่งระหว่างการประเมินได้ เราก็สามารถเปิดเผยได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้อำนวยการเฉียนก็หลงกลอุบายของพวกเราแล้ว ทางด้านหัวอี้ห่าวก็รู้สึกประทับใจเมื่อเขาได้ฟังสามีภรรยาคู่นี้ เขาโกหกอาจารย์ของตัวเอง แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นห่วงเขา ความรู้สึกผิดรุนแรงก็ได้ท่วมท้นในหัวใจของเขา และเขาต้องการที่จะเปิดเผยความจริงแก่อาจารย์ของตัวเอง เสียงแผ่วเบาของหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมินก็ดังขึ้นในใจว่า หากเจ้าไม่ต้องการที่จะถูกใช้เป็นหนูทดลอง เจ้าจะต้องควบคุมปากของเจ้าให้ดีกว่านี้ หัวอี้หาวก็ฟื้นความรู้สึกทันที หลังจากฟังคำเตือนของหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมิง ถูกต้องไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้ ศาสตร์วิญญาณล้านปี อีกทั้งหนึ่งในสามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุด ได้กลายเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะของเขาแล้ว ภายใต้สถานการณ์นี้คงไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าน่าอัศจรรย์อีกต่อไป หัวอี้ห่าวกัดฟันของเขาแล้วเร่งฝีเท้าของเขาเข้าไปในประตูห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ ประตูห้องทำงานของอาจารย์โจไม่ได้ปิดไว้ และไม่มีใครเหลืออยู่ในอาคารสำนักงานของอาจารย์ในช่วงเวลานี้ หัวอี้ห่าวโผล่หัวของเขาทันเวลาที่เขาได้เห็นฉากที่อ่อนโยนเป็นอย่างยิ่งนัก เพราะอาจารย์โจอี้ไม่ได้สวมหน้ากาก และใบหน้าที่งดงามของนางก็เต็มไปด้วยความโกรธ แต่นางนั่งอยู่บนตักของฟ่านอี ขณะที่มือของนางคล้องคอของฟ่านอีไว้ และแขนของฟ่านอีก็โอบรอบเอวของนางไว้เช่นกัน อาแฮม อาจารย์ อาจารย์โจ ข้ากลับมาแล้วครับ หัวอี้เฮาส่งเสียงออกมา ฟ่านอีและอาจารย์โจอี้ต่างตกตะลึงกับการปรากฏตัวของหัวอี้ฮาว วินาทีต่อมา อาจารย์โจอี้ก็กระโดดออกมาจากตักของฟ่านอีโดยไม่รู้ตัว ทางด้านหวังตงซึ่งอยู่ด้านหลังของหัวอี้ฮาว เขาก็ตกตะลึงจนตาค้างกับฉากนี้ แม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเกี่ยวกับหน้ากากของอาจารย์โจอี้จากหัวอี้ฮาว แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของอาจารย์โจผู้นี้ อีกทั้งสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่นางไม่ได้ปกปิดตัวตนเลย หัวอี้ฮาว เจ้ายังรู้วิธีกลับมานี่ อาจารย์โจอี้ยิงคำพูดใส่เขาอย่างโกรธจัด ต้องบอกว่าหัวอี้ฮาวโชคดีจริงๆ หวังตงที่งุนงวยก็พูดพ้งออกมาโดยไม่รู้ตัวว่า อาจารย์โจท่านงดงามมากจริงๆ อาจารย์โจอี้ที่เอาแต่ใจได้ตกตะลึงไปชั่วขณะ เปลวไฟแห่งความโกรธในใจของนางก็ลดลงไปร้อยละสามสิบในทันที นางหยุดฝีเท้าและจ้องเขม็งไปที่หัวอี้ฮาวก่อนจะพูดว่า เข้ามาแล้วปิดประตูซะ ในตอนนี้หวังตงเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วว่าทำไมอาจารย์โจอี้ถึงต้องสวมหน้ากากเป็นยายเฒ่าไว้บนใบหน้าของนาง นางไม่เพียงแค่งดงามเท่านั้น แต่ใบหน้าของนางยังอ่อนโยนและนุ่มนวลอีกด้วย แม้ว่าตอนนี้นางจะเต็มไปด้วยความโกรธ แต่มันก็ยากมากสำหรับนางที่จะรักษาไว้ซึ่งผลยับยั้งสำหรับนักเรียนคนอื่น ตรงกันข้าม คนอื่นๆคงคิดว่านางเป็นหญิงงามที่กำลังโกรธเคือง ทางด้านฟานอีนั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน ได้แต่จ้องมองไปที่หัวอี้ฮาว แม้ว่าเขาเพิ่งจะแก้ตัวให้ศิษย์ที่เขาภาคภูมิใจ แต่เขาจะไม่โกรธจริงๆอย่างนั้นหรือ เมื่อลดสายตาลง หัวอี้ฮาวเดินเข้าไปในห้องทำงานของอาจารย์โจอี้อย่างเชื่อฟัง หวังตงก็ปิดประตูหลังจากที่เขาเข้ามา หัวอี้ฮาวเดินไปหาฟ่านอีแล้วคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมพูดว่าอาจารย์ครับ ข้าได้ทำความผิด เดิมทีหัวใจของฟ่านอีก็เต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธ แต่เมื่อหัวอี้ห่าวกลับมาแล้ว และเขากำลังรอศิษย์ที่เขาภาคภูมิใจที่จะให้คำอธิบายแก่เขาด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม แต่หัวอี้ห่าวไม่ได้ให้เหตุผลที่ทำให้ตัวเองพ้นผิดเลย เขากลับคุกเข่าลงทันทีเพื่อยอมรับความผิดของตัวเอง ใบหน้าที่แข็งทื่อของฟ่านอีจึงอ่อนลงเล็กน้อย คงบอกได้เพียงว่าอาจารย์จะผ่อนปลนมากขึ้นเมื่อเป็นนักเรียนที่พวกเขาโปรดปราน อาจารย์โจอี้และฟ่านอีก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเช่นกัน แม้ว่าอาจารย์โจอี้จะเข้มงวดกับนักเรียนอย่างมาก แต่นางก็ไม่ได้พูดอะไรกับฟ่านอีเลย แต่นางกลับยืนอยู่ข้างหลังฟ่านอี โดยให้สามีของนางเป็นคนเริ่มต้น ทำไมกันฟ่านอีพูดอย่างเฉยเมย หัวอี้ห่าวเงยหน้าขึ้นแล้วตอบด้วยความรู้สึกผิดว่า อาจารย์ครับ ข้าทำผิด ข้าไม่ควรโกหกท่านและอาจารย์โจ แต่ข้า ข้ากลัวว่าท่านจะเป็นห่วงข้า นั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องโกหกก่อนจะจากไป นั่นเป็นเพราะข้าไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับมาได้หรือไม่เมื่อข้าจากไปแล้ว หัวอี้ห่าวคิดหาวิธีที่จะขอโทษได้หลายวิธีด้วยความช่วยเหลือของหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมิน โดยพื้นฐานแล้วข้อแก้ตัวของเขาก็ไม่มีช่องโหว่ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดไม่ใช่การเสแสร้ง แต่เขาก็ไม่สามารถบอกความจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเขาหรืออาจารย์ทั้งสองคนของเขา การพูดความจริงก็อาจไม่ดีเสมอไป ฮะ อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของหัวอี้ฮาว ความสนใจของฟ่านอีและอาจารย์โจอี้รวมถึงหวังตงก็รุ่มร้อนขึ้น อาจารย์โจอี้อดไม่ได้ที่จะพูดว่า มีอะไรที่โรงเรียนไม่สามารถช่วยให้เจ้าปรับตัวได้ เจ้าทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือ เจ้ากำลังจะบอกข้าว่าเราไม่สามารถช่วยเจ้าได้ หากเจ้าบอกความจริงกับเรางั้นหรือ หัวอี้หาวส่ายหัวเบาๆ แล้วตอบว่า ท่านคงไม่สามารถช่วยข้าได้ ปัญหาเกิดขึ้นกับวิญญาณยุทธของข้า อาจารย์โจ ท่านยังจำได้ไหม ระหว่างการสอนของอาจารย์หวัง เขาบอกเราว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวิญญาณจารย์คือการพังทลายของวิญญาณยุทธของพวกเขา อาจารย์โจอี้ประหลาดใจมาก แล้วถามว่าอะไรนะ วิญญาณยุทธของเจ้า หัวอี้ห่าวพยักหน้าแล้วบอกว่าเมื่อปีการศึกษาแรกสิ้นสุดลง ข้าสังเกตเห็นปัญหาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธของข้า บางครั้งข้ารู้สึกเหม่อลอยเมื่อข้าใช้เนตรวิญญาณ และยังมีสัญญาณของการพังทลายของวิญญาณยุทธของข้า ในตอนนั้นข้านึกถึงสิ่งที่อาจารย์หวังได้กล่าวไว้ เขาบอกว่าหากวิญญาณยุทธไม่มีพรสวรรค์เพียงพอ และหากบุคคลนั้นมีพลังวิญญาณแต่กำเนิดค่อนข้างต่ำและพยายามฝึกฝนอย่างเด็ดเดี่ยว ก็มีโอกาสสูงมากที่วิญญาณยุทธจะพังทลาย ยิ่งไปกว่านั้น การพังทลายของวิญญาณยุทธเป็นหายนะต่อวิญญาจารย์ หากพวกเขาโชคดี พวกเขาจะแค่สูญเสียพลังวิญญาณทั้งหมด และวิญญาณยุทธของพวกเขาก็จะแตกสลายและหายไป แต่หากพวกเขาโชคร้าย ก็อาจอันตรายต่อชีวิตของพวกเขาได้ ในขณะนี้แม้แต่การแสดงออกของฟานอีก็เปลี่ยนไป หากวิญญาณยุทธของหัวอี้หาวแตกสลายอย่างแท้จริง ก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยเขาได้เลย แม้แต่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สำหรับวิญญาณยุทธเป็นแกนภายในของวิญญาจารย์ทุกคน หากเกิดปัญหาขึ้นภายในแกนภายในนั้น แม้แต่สมบัติสวรรค์ก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ นั่นก็เท่ากับโทษประหารชีวิต หัวอี้ฮาว หากเจ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าเจ้า ตอนนี้ฟ่านอีไม่สนใจว่าเขาจะโกรธแค่ไหนอีกต่อไป น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวล อาจารย์โจอี้ก็พูดอย่างไม่พอใจว่า เมื่อเขาสามารถคุกเข่าที่นี่ได้ คงไม่มีอะไรผิดปกติแล้วล่ะ หัวอี้ห่าวพูดต่อไป หัวอี้ห่าวก็กล่าวว่า ในช่วงสองสามวันก่อนจะสิ้นปีการศึกษา ความรู้สึกเหล่านั้นก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ข้าเริ่มรู้สึกกลัว ข้ากลัววิญญาณยุทธของข้า และข้ากลัวว่าจะไม่สามารถดำเนินชีวิตตามความรักที่ท่านทั้งสองมอบให้ข้าได้ ข้าครุ่นคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว จึงตัดสินใจไม่บอกเรื่องนี้กับพวกท่านทั้งสอง หากวิญญาณยุทธของข้าพังทลายลงจริงๆ การพูดถึงมันก็คงไม่มีประโยชน์ หากมันไม่พังทลาย แน่นอนว่าข้าจะกลับมา ข้าจึงโกหกท่านทั้งสอง ข้าไม่อยากให้ท่านเป็นห่วงข้า เจ้า เจ้าจะทำให้ข้าพูดอะไรได้อีก ฟ่านอีถอนหายใจในขณะที่พูด แล้วก้มลงวางมือใต้รักแร้ของหัวอี้ฮาว ช่วยพยุงเข่าลุกขึ้นยืน เด็กคนนี้ช่างคิดมากเกินไปจริงๆ ความโกรธที่เดิมทีอยู่ระหว่างคิ้วของอาจารย์โจอี้ก็บรรเทาลงอย่างมาก เพียงแต่ความโกรธของหวังตงก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย เขาคิดในใจว่าเจ้าบ้านี่เขาโกหกและเขากำลังโกหกอีกแล้ว แม้ว่าคำโกหกของหัวอี้ฮาวจะสามารถหลอกอาจารย์โจอี้และฟ่านอีได้ แต่มันก็ไม่สามารถหลอกหวังตงได้ เพราะพวกเขามีการประสานวิญญาณยุทธที่สมบูรณ์แบบ และพวกเขาก็ได้ฝึกฝนร่วมกันก่อนที่หัวอี้หาวจะไปจากโรงเรียน หากมีอะไรเกิดขึ้นกับวิญญาณยุทธของเขา หวังตงย่อมสัมผัสได้ทันที แต่นี่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ในขณะนี้หวังตงก็ไม่สามารถเปิดเผยคำโกหกของหัวอี้หาวได้ เขาทำได้เพียงฝังความสงสัยไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจ อาจารย์โจอี้ขมวดคิ้วแน่นแล้วกล่าวว่านั่นก็เป็นปัญหาเช่นกัน เจ้าไม่เพียงมาสายเท่านั้น อีกทั้งเจ้ายังไม่ได้รับวงแหวนวิญญาณที่สอง ข้าเกรงว่าโรงเรียนจะ หัวอี้ห่าวกระพริบตาแล้วบอกว่าอาจารย์โจ ข้าได้รับวิญญาณยุทธที่สองของข้าแล้ว อะไรนะ อาจารย์โจอี้มองไปทางหัวอี้ห่าวด้วยความประหลาดใจ แต่ฟ้านอีก็พูดแทรกว่าให้อี้ห่าวพูดให้จบก่อน หัวอี้ห่าวกล่าวต่อไปว่า เมื่อข้าออกไปจากโรงเรียน ข้ารู้สึกว่าไม่มีหวังอีกต่อไป ในตอนนั้นดูเหมือนจะมีกองกำลังที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังนำทางข้าไปทางเหนือสุด ความผวังจากวิญญาณยุทธของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และข้าก็สัมผัสได้ว่าเนตรวิญญาณของตัวเองกำลังปล่อยร่องรอยของน้ำแข็ง ดูเหมือนว่ามันจะนำทางข้าไปทางเหนือสุด ภายใต้สภาวะที่ไร้สติเช่นนั้น ข้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเดินทางนานแค่ไหน แต่ข้าก็ไปถึงดินแดนแห่งน้ำแข็งและหิมะแล้ว สถานที่แห่งนั้นหนาวเย็นมาก และข้าก็รู้สึกว่าตัวเองจะถูกแช่แข็งทั้งเป็น แต่ความรู้สึกการพังทลายจากวิญญาณยุทธของข้าก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามันสามารถพังทลายได้ทุกเมื่อ ข้าไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ข้าหมดสติไปในดินแดนน้ำแข็งนั่น ซึ่งก่อนที่ข้าจะหมดสติ ข้าก็รู้สึกว่าจะตื่นขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว ข้าไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปนานแค่ไหน แต่เพราะเหตุนี้ข้าจึงกลับมาช้า ฟ่านอีและอาจารย์โจอี้ต่างชำเลืองมองกันและกัน แม้ว่าพื้นที่ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะเย็นลง แต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาปลายฤดูใบไม้ผลิ หากเขาพูดเกี่ยวกับดินแดนแห่งน้ำแข็งและหิมะ นั่นอาจเป็นแดนเหนือสุดที่รกร้างว่างเปล่า และไม่มีใครอยู่ใช่หรือไม่ ฮั่วอี้ห่าวไม่ได้ไปที่ป่าใหญ่ชิงโต แต่เขากลับไปในที่ที่ไกลแสนไกลและยิ่งไปกว่านั้น มันยังอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่วิญญาณยุทธมีสัญญาณของการพังทลายที่นำทางเขาไป นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเกินไป ฮั่วอี้ห่าวก็เล่าต่อไปว่า เมื่อข้าตื่นขึ้น มันยังคงเป็นช่วงเวลากลางวัน ข้าไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ร่างกายของข้าก็ถูกฝังอยู่ในหิมะแล้ว เมื่อข้าลืมตา วิสัยทัศน์ของข้าก็เต็มไปด้วยวัตถุสีขาวเข้ม ข้าคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว แต่ข้าก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง สภาพร่างกายของข้ายังคงปกติ และข้าสามารถสัมผัสได้ถึงการไหลเวียนของพลังวิญญาณ อีกทางเนตรวิญญาณของข้าก็มีความเสถียรอย่างสมบูรณ์ มันไม่มีปัญหาอีกต่อไป ด้วยความตกใจนั้นข้าจึงปีนออกมาจากกองหิมะ ตอนนั้นเองที่ข้ารู้สึกตัวว่าข้ายังอยู่ที่เดิม ที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นคือ การระเบิดของพลัง ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ภายในร่างกายของข้า ข้าก็พบแมงป่องที่ตายแล้ว ซึ่งยาวกว่าหนึ่งเมตรอยู่ใกล้ตัว ลำตัวทั้งหมดของมันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนหางเป็นสีเขียวหยก และมีวัตถุที่เป็นผนึกอยู่มากมายบนพื้น ผิวป้องของมัน และถึงแม้ว่ามันจะตายไปแล้ว แต่ข้าก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของมัน แมงป่องน้ำแข็งมรกตอย่างนั้นหรือ อาจารย์โจอี้อุทานออกมา แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ในขณะที่สายตาของฟานอีเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทางด้านหวังตงก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า อาจารย์โจครับ แมงป่องน้ำแข็งมรกตคืออะไรกัน อาจารย์โจอี้กล่าวว่ามันเป็นสัญญาณที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในแดนเหนือสุด พวกมันมีประชากรจำนวนมหาศาล และพวกมันคือผู้ปกครองที่แท้จริงของดินแดนอันเยือกเย็นแสนขมขื่นนั่น พวกมันมีคุณสมบัติน้ำแข็งขั้นสูงสุด และโดยปกติพวกมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณใจกลางของแดนเหนือสุดเท่านั้น แม้แต่วิญญาจารย์อย่างพวกเรา พื้นที่นั่นก็เป็นสถานที่ต้องห้าม มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามอย่างแท้จริงสำหรับมนุษย์ แม้แต่วิญญาจารย์ที่อยู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ยังไม่กล้าเหยียบย่ำเข้าไปในพื้นที่อันหนาวเหน็บนั่น อี้ฮาว เจ้าเก่งมากที่เอาชีวิตรอดมาได้หลังจากเผชิญหน้ากับแมงป่องน้ำแข็งมรกต เดิมทีอาจารย์โจอี้และฟานอียังคงสงสัยในคำพูดของหัวอี้ฮาว แต่แล้วความสงสัยของพวกเขาก็ลดลงอย่างมาก หลังจากที่หัวอี้ฮาวอธิบายถึงการปรากฏตัวของแมงป่องน้ำแข็งมรกต แม้ว่าจะมีสัญญาณจำนวนมากในแดนเหนือสุด แต่วิญญาจารย์มนุษย์ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้พบเจอพวกมัน นอกจากนี้ที่ด่านด้านนอกก็ไม่เคยสอนอะไรพวกเขาเกี่ยวกับแมงป่องน้ำแข็งมรกตตั้งแต่ปีหนึ่งจนไปถึงปีหก หากพวกเขาไม่เคยเห็นแมงป่องน้ำแข็งมรกต แล้วหัวอี้ฮาวจะสามารถอธิบายสัญญาณเช่นนี้ได้อย่างไร หัวอี้ฮาวก็บอกว่าข้าก็ไม่รู้ว่าข้าทำมันได้อย่างไร แต่เมื่อข้าค้นพบพลังบางอย่างภายในร่างกายของมัน ข้าก็พยายามโต้ตอบกับมันโดยใช้พลังวิญญาณของตัวเองจนในที่สุด ขณะที่เขาพูดมาถึงจุดนี้ก็ค่อยๆยกมือขึ้น ร่องรอยของแสงสีขาวส่องประกายผ่านดวงตาสีน้ำเงินของเขา และอุณหภูมิในห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ก็ลดลงในทันที ความหนาวเย็นที่รุนแรงทำให้แม้แต่หวังตงก็สั่นสะท้านโดยสัญชาตญาณ ทางด้านฟ้านอีและอาจารย์โจอี้มองเห็นความแวววาวที่โปร่งแสงและเป็นประกายอยู่บนฝ่ามือของหัวอี้ฮาว ราวกับว่าเขาสวมชุดถุงมือเพชรที่มีประกายเล็บระยับ อุณหภูมิภายในห้องก็ลดลงอย่างกระทันหัน ฟ้านอีนั่งไม่ได้อีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืนทันที ขณะที่เขามองไปที่หัวอี้ฮาวก็เบิกตากว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นทั้งสองก็มองเห็นวงแหวนยานสีม่วงค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของหัวอี้ฮาว มันเป็นรัศมีที่กระพริบด้วยแสงสีม่วงอันสูงส่งและค่อยๆหมุนเป็นจังหวะอยู่รอบร่างกายของหัวอี้ฮาว วงแหวนยานพันปีงั้นหรือหวังตงร้องออกมาทันที สีม่วงนั่นคือวงแหวนยานพันปีไม่ใช่หรือแต่เป็นไปได้อย่างไรนี่มันสถานการณ์อะไรกัน ต่อมาหัวอี้ฮาวก็รีบถอดเสื้อคลุมและเสื้อผ้าออกเผยให้เห็นร่างกายส่วนบนที่เปลือยเปล่าของเขา นี่มันเนื่องจากหวังตงยืนอยู่ข้างหลังของเขา เขาจึงสามารถมองเห็นรอยสักที่เป็นประกายของจากรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตได้ทันที ภาพที่มีชีวิตชีวาและสมจริงของแมงป่องขนาดมหึมาทำให้เขาตกตะลึงในขณะที่อุทานออกมา จากนั้นหัวอี้ห่าวก็ค่อยหันหลังกลับโดยหันหลังให้กับฟ้านอีและอาจารย์โจอี้ ในระหว่างการเดินทางกลับ เมื่อหัวอี้หาวและหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมินได้มาถึงจุดนี้ หัวอี้หาวก็ได้ถามเขาว่า อาจารย์จะสังเกตเห็นหรือไม่ ว่ารอยสักของจักรพรรดินีน้ำแข็งนั้นแตกต่างกันเมื่อเทียบกับแมงป่องน้ำแข็งมรกตทั่วไป หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมินก็ตอบโดยใช้คำพูดที่ง่ายที่สุดว่า นอกจากเจ้าแล้ว มนุษย์ทุกคนที่ได้เห็นจักรพรรดินีน้ำแข็งก็ล้วนตายไปแล้ว แมงป่องน้ำแข็งมรกตมันคือแมงป่องน้ำแข็งมรกตจริงๆ อี้หาว เจ้า เจ้า นี่เป็นไปไม่ได้ ดวงตาของอาจารย์โจอี้เต็มไปด้วยความคาดไม่ถึง ในขณะที่นางพูดออกมา เช่นเดียวกับฟ่านอี คู่สามีภรรยามองหัวอี้หาว ราวกับว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาด
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ